สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในมื้อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับสภาพอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ และมีฝนตกหนักนะคะ บางแห่งส่วนมากก็สิเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดมุกดาหารค่ะลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ในบ่ายมื้อนี้คาดว่าสิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ในมื้ออื่นเช้าคาดว่าสิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเป็นคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมภาคอีสานล่างเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะ กับมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ ลมยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาในมื้อวันที่ เก้าถึงสิบสาม กรกฎาคม ภาคอีสานล่างเฮาคาดว่าสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยและระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่น สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน